อ่าสวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้พี่จะพามารีวิวกับสุนัขตัวนี้นั่นเองนะคะ เห็นหน้าตาอย่างนี้คงคุ้นเคยนะ มันคือสุนัขตำรวจนั่นเองนะคะ พันธุ์อัลเซเชียนนะอ่ะเดี๋ยวพี่แนนลองแกะหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะ นี่ก็จะได้กล่องหน้าตารูปสุนัขแบบนี้เลยอ่าลองแกะออกมาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง นี่มีเสื้อผ้าด้วย มีหางด้วยไหนประกอบหางหน่อยค่ะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อ่า นี่เลยหน้าตาก็จะเป็นสุนัขตำรวจที่เขาไว้จับโจรผู้ร้ายนะคะ อ่าใส่หางนิดนึงพี่แนนค่ะหมุนหางผิดค่ะอ่า หมุนอ่าโอเค ไหนลองเดินสิคะไหนดูหน้าตาชัดๆสักนิดนึงนี่หน้าตาเหมือนสุนัขตำรวจแบบนี้เลยน่ากลัวไหมคะน้องๆหน้าตาก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้แต่ไม่รู้ว่าเปิดแล้วจะเป็นยังไง อ่าไหนลองดูซิว่ามันมีเสียงร้องยังไงบ้างเนาะ อ่า นี่มันก็จะเดินแบบนี้เลยวาย เอาใหม่อ่าพื้นมันไม่เสมอกัน นี่มันก็จะเดินแบบนี้เลย นี่ นี่นะคะน้องๆ เห็นไหม น่ากลัวไหมคะ นี่แล้วหางมันก็จะขยับได้ด้วยนะ นี่ไงแบบนี้เลยอ่ะลองเดินโชว์ตัวหน่อยสิเดินโชว์ตัวอีกสักรอบหนึ่ง นี่นี่ดูใกล้เห็นไหมคะลิ้นมันจะเข้าออกแบบนี้ด้วยนะ นี่ดูสิ นี่เห็นไหมคะลิ้นมันก็จะเข้าออกแบบนี้ แล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ นี่มีเสื้อใส่ด้วยนะไหนลองเดินไปข้างหน้าสิ นี่ นี่มันก็จะเดินแบบนี้เลยนะคะโชว์ตัวแบบนี้เลยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะ อ่า นี่นะคะ ถ้าน้องๆสนใจนะคะลิงก์ด้านล่างได้เลยกดคลิกได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ฝากน้องๆกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะมีสัตว์อะไรมารีวิวอีกนะคะติดตามได้นะฝากกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย